สปป.ลาวเดินหน้าเสริมสร้างความมุ่งมั่นในการปรับปรุงคุณภาพชีวิตของพลเมืองผู้พิการ โดยการดำเนินข้อตกลงเกี่ยวกับใบอนุญาตขับขี่ และการทดสอบการขับขี่ที่ออกแบบมาเพื่อคนพิการโดยเฉพาะ สื่อลาวรายงานว่ารัฐบาลตระหนักถึงสิทธิผู้พิการในการมีความมั่นคงด้านรายได้ และมองว่าทางการมีส่วนรับผิดชอบในการจัดสภาพความเป็นอยู่ที่เหมาะสม โดยสปป.ลาวได้แต่งตั้งคณะกรรมาธิการระดับชาติเพื่อผู้พิการสำหรับทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางระดับชาติในประเด็นเกี่ยวกับผู้พิการ รวมทั้งให้คำแนะนำด้านนโยบาย โครงการและบริการต่างๆ รายงานระบุว่ากระทรวงและองค์การหลายแห่งมีตัวแทนอยู่ในคณะกรรมการประสานงานเพื่อส่งเสริมสิทธิของผู้พิการและรับรองการคุ้มครอง ซึ่งความพยายามเหล่านี้ครับ มีส่วนสนับสนุนผู้พิการ รวมทั้งดูแลการฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้ประสบกับความยากลำบากในการเคลื่อนไหวที่เพิ่มสูงขึ้น อันเนื่องมาจากโรคภัยต้นตอจากวัตถุระเบิดที่ยังไม่ระเบิดหรือ ยู เอ็กซ์ โอ และอุบัติเหตุอื่นๆ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวสินหัว